ผมเปรียบประชาธิปไตยเหมือนต้นไม้ครับ ต้นไม้ต้นนี้ไม่มีทางที่จะออกราก นะครับเติบโตให้เข้มแข็งเป็นร่มเงาให้ประชาชนทุกคนใช้ประโยชน์ได้เลย เพราะมันถูกโค่น มาอยู่เรื่อยๆแล้วก็ปลูกใหม่ถูกโค่นปลูกใหม่ แล้วต้นไม้ประชาธิปไตยมันจะเติบโตได้ยังไงดังนั้นข้อแรกเลยนะครับการปฏิวัติต้องจบจากนี้ไปทุกคนนะครับอยู่ใต้กติกาและเสมอภาคกันและผมเชื่อว่าความขัดแย้งแตกต่างมันจะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปครับ7 เมษายนนะครับ ตามที่เราทราบกันนะครับเมื่อพลเอกสุรินทร์ขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็เกิดการประท้วง แล้วนำมาสู่เหตุการณ์ปราบปรามในตอนนั้นเนี่ย เราก็ไม่คิดนะครับ ผมเองก็นึกไม่ถึงว่าภาพที่เราเคยเห็นในหนังสือ นะครับภาพที่ก็เห็นในวิดีโอ นะครับคือเหตุการณ์ที่คนเป็นแสนๆคนมาชุมนุมกันเรียกร้องประชาธิปไตยเราจะได้เห็น แล้วผมก็ไม่เชื่อนะครับว่า ไอ้การที่ ทหารเอาปืนมายิงใส่ผู้ชุมนุมเนี่ยมันจะเกิดอีกก็ไม่เชื่อ นะครับแต่มันก็เกิดมาทุกอย่างนะครับที่เราไม่อยากให้มันเกิดแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเกิด ผมคิดว่าสิ่งที่จะมีประโยชน์ในการพูดกันคือว่า ทำยังไงครับให้มันไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก ขณะนี้ถามว่าสถานการณ์มันดีขึ้นหรือไม่อย่างไรนะครับถ้ากล่าวโดยรวบรัดท่านลองถามดูตัวเองดูก็ได้นะครับ ว่าบ้านเมืองมันดีขึ้นกว่า30 ปีที่ผ่านมาไหม นะครับเมื่อเดือน ธันวาคมปี 2533 สังคมไทยมีความเห็นตรงกันว่ารัฐประหารหมดแล้วพอแล้ว ขณะนี้ผมถามว่าท่านเชื่อไหมว่าการปฏิวัติรัฐประหารจะหมดไป เราไม่แน่ใจ เรากลัวจะมีอีกนี่มันถอยหลังนะ อันที่สองครับรัฐธรรมนูญที่ได้มานะครับจากการรัฐประหารครั้งสุดท้ายเนี่ยซึ่งเผอิญว่าชื่อ ผู้ยึดอำนาจ ก็ชื่อเกือบจะเหมือนกันนะครับด้วยความเคารพ ในปี 2534เนี่ย คณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ ชื่อย่อคือรสช.นะครับคณะ22 พฤษภาคม 57มีชื่อว่าคณะรักษาความสงบแห่งชาติคือสงบอย่างเดียวก็พอ ไม่ต้องเรียบร้อย นะครับในตอนผมเป็นนักศึกษาเนี่ยต้องสงบแล้วก็เรียบร้อยด้วยแต่ชื่อย่อก็เกือบจะเหมือนกันจนเรียกสับสนผิดกันบ่อยนะครับคือคสช.แล้วก็ใช้บริการของอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์เหมือนกัน แล้วก็เขียนให้สืบทอดอำนาจโดยผ่านสวเหมือนกัน ผมเข้าใจว่าท่านอาจารย์มีชัยด้วยความเคารพนะครับถ้าไม่จริงท่านกรุณา แย้งด้วยอยากฟังท่านแย้ง นะครับอยากชวนกรทนะครับว่าท่านมารับผิดชอบกับรัฐธรรมนูญของท่านหน่อย นะครับผมเชื่อว่าถ้าไม่จริงอาจารย์มีชัยกรุณา ชี้แจง ผมเชื่อว่า อาจารย์มีชัยได้สรุปบทเรียนนะครับจากเมื่อ30 ปีที่แล้ว นะครับถ้าหากใส่อำนาจสวเลือกนายกไว้ตั้งแต่แรก มันจะถูกประท้วงและมันจะไม่ผ่านโดยเฉพาะยิ่งเรามีการทำประชามติ ตอนนั้นในร่างแรกจึงไม่มีอำนาจสวในการเลือกนายกแต่มันเพิ่มขึ้นมาในคำถามเพิ่มเติม นะครับและประการที่2ครับรัฐธรรมนูญ2534เนี่ย นะครับมันถูกแก้3ครั้ง ครั้งแรกคือหลังเหตุการณ์พฤษภา35จบลงไปนะครับเมื่อพลเอกสุจินดาลาออก23พฤษภาคม2535นะครับเพียงแค่2วันนะครับก็มีการแก้รัฐธรรมนูญทีเดียว4มาตรา นะครับแล้วก็กลับมาหาหลักการที่ว่านายกต้องเป็นสสนะครับคนทูลเกล้าชื่อนายกคือประธานสภาผู้แทนราษฎรไม่ใช่ประธานวุฒินะครับอำนาจสวที่เหลืออยู่อำนาจสวในการลงมติไม่วางใจเอาออกไป นะครับแก้3เรื่องแรกนี้ก่อนเลยนะครับ แล้วพอปี2538ก็แก้ไขใหญ่ นะครับตั้งแต่หมวด3เป็นต้นไปยกเลิกหมด แล้วก็เอาของใหม่แทนเลยแม้กระนั้นนะครับแก้มากขนาดนี้แล้วนะครับในปี2539ก็เกิดการแก้ครั้งหนึ่ง คราวนี้ร่างใหม่เลย ก็กลายเป็นรัฐธรรมนูญ2540ผมเข้าใจว่าถ้าไม่จริงผมย้ำนะครับอาจารย์มีชัยกรุณาแย้ง ผมเข้าใจอาจารย์มีชัยได้สรุปบทเรียนนะครับว่าในตอนนั้นโดนแก้เยอะเหลือเกิน นั้นคราวนี้ก็เลยหาหนทางในการให้มันแก้ยากๆหรือไม่ให้แก้ซะ ด้วยการใส่กลไกว่าการแก้รัฐธรรมนูญต้องมีเสียงสว1ใน3เห็นชอบด้วยก็เลยแก้ยากมากในขณะนี้เอาละประเด็นก็คือว่า รัฐธรรมนูญ เราก็ถอยหลัง นะครับเพราะสวที่เลือกนายกได้นี่เป็นครั้งแรกนะครับในประวัติศาสตร์ของการเมืองไทยไม่เคยมีมาก่อน ก่อนหน้านี้เขาสืบทอดด้วยการให้ประธานวุฒิซึ่งเป็นประธานรัฐสภาเป็นคนทูลเกล้าชื่อนายกพลเอกเปรมเนี่ยท่านไม่เคยลงเลือกตั้ง ไม่เคยเป็นว่าที่นายกของพรรคการเมืองใด เป็นนายกตั้ง8ปีกว่าได้อย่างไรก็เพราะว่าคนทูลเกล้าชื่อนายกคือประธานรัฐสภา และประธานรัฐสภาในอดีต นะครับก็คือ ประธานวุฒิสภาซึ่งมาจากการแต่งตั้ง ตอนนั้นเลือกตั้งเสร็จไปเนี่ย นะครับบรรดาพรรคการเมืองอยากเป็นรัฐบาลก็ระดมเสียงให้ได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็มาเชิญพลเอกเปรมให้เป็นนายกแน่นอนครับมันก็มีกระบวนการล็อบบี้ นะครับจากในกองทัพด้วยแต่ประเด็นคือก่อนนี้ก็สืบทอดด้วยการให้คนทูลเกล้าชื่อนายกคือประธานวุฒิสภา แต่พอรัฐธรรมนูญ40เนี่ยกำหนดให้การจะเสนอชื่อนายกทูลเกล้าให้ทรงโปรดเกล้าเนี่ยต้องมีการโหวตในที่ประชุมสภาผู้แทน ตอนนั้นสวก็ต้อง มาโหวตด้วย นะครับนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นที่มา ดังนั้นอันที่หนึ่งสวเลือกนายกเนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับสวแต่งตั้งเนี่ยนะฮะ ซึ่งมันทำลายหลักการ1คน1เสียงนะครับประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจ นะครับประชาเป็นเรื่องของอธิปไตยนะครับซึ่งก็เริ่มต้นตั้งแต่วันที่มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญ ฉบับแรกนะครับ พอดีผมเห็นเอกสารของบทความของท่านพลเอกบัญชรนะครับก็เลยพูดนิดนึงว่า วันที่ 27 มิถุนายน 2475 เนี่ยเป็นวันที่มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับแรก นะครับ3วันหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองซึ่งมาตรา1บัญญัติว่า อำนาจสูงสุดของประเทศนั้นเป็นของราษฎรทั้งหลาย นะครับในหลวงรัชกาลที่ 7 ท่านทรงเซ็น นะครับโดยไม่มีพระบรมราชโองไม่มีผู้รับสนองพระราชโองการนะครับนั่นเป็นเท่ากับว่าเป็นการมอบอำนาจให้กับ ประชาชนนะครับดังนั้นเนี่ยผมเรียนว่า พอเรามีการเลือกตั้งความหมายคือเราเห็นต่างกันได้เลือกพรรคไม่เหมือนกันก็ได้แต่จบที่ผลการเลือกตั้ง นะครับพรรคใดได้เสียงข้างมากก็เป็นรัฐบาลไปก็จบครับนี่คือวิธีการแก้ปัญหาความขัดแย้งแบบเป็นธรรมที่สุดเจ้าของประเทศมีเสียงเท่ากันจบที่การเลือกตั้ง แต่เลือกตั้ง2562เนี่ยมันไม่จบเพราะอะไรครับเพราะมีสว250คนมาเลือกไม่งั้นพลเอกประยุทธ์ท่านพรรคที่เสนอท่านเป็นว่าที่นายกเนี่ยมีสสแค่116คน จาก500เป็นนายกได้ไงล่ะเนี่ยครับมันก็เลยไม่จบ นะครับแล้วอันที่สองครับในปี2534เนี่ยเรายังไม่มีศาลรัฐธรรมนูญ ไม่มีปปช. ไม่มีกกต.เรามีจากรัฐธรรมนูญ2540ซึ่งตอนนั้นสวเป็นคนเลือกก็จริงนะครับแต่สวของปี40คือมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน รัฐธรรมนูญ60คงอำนาจสวไว้ทุกอย่าง นะครับในการเลือกศาลรัฐธรรมนูญปปช.กกต.และองค์กรอิสระแต่ที่มาคือคสช.เป็นคนเลือก นะครับบ้านเมืองมันก็ถอยหลังมาจนถึงขณะนี้ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยเพื่อจะบอกว่า ถ้าเราอยากจะเห็นความสงบสุข ความมั่นคงที่แท้จริงคือผู้คนสงบสุข ถ้าจะสงบสุขก็ต้องมีความเป็นธรรมครับและผมเชื่อว่าเราเติบโตมาพอสมควรนะครับในการยอมรับความเห็นต่าง เลือกพรรคต่างกันได้ นะครับชอบนักการเมืองไม่ชอบนักการเมืองคนไหนก็แสดงออกไปในวันเลือกตั้งแล้วจบ แต่ว่าของเราเนี่ยมันไม่เป็นธรรม นะครับเพราะว่าเลือกตั้งไปก็ไม่จบเพราะมีสว นะครับดังนั้นผมคิดว่ากล่าวโดยสรุปเนี่ย เราต้องกลับสู่วิธีทางที่ เจ้าของประเทศ เคารพกติกานะครับจบ1คน1เสียงจบที่วันเลือกตั้งแล้วก็บริหารบ้านเมืองไปนะครับโดยรัฐบาลก็อยู่ใต้ การตรวจสอบถ่วงดุลนะครับตามรัฐธรรมนูญแล้วก็ฟังเสียงประชาชนอันเนี้ยคือผมจึงอยากจะบอกว่า เราต้องกลับสู่จุดนั้นแล้วการปฏิวัติรัฐประหาร นะครับพูดโดยรวบรัดและสรุปคือถึงเวลาแล้วครับวันนี้ไม่ใช่เพียงแค่ครบ30 ปีเหตุการณ์พฤษภา35นะครับ
ครับ
แต่เป็นวันที่ครบ กำลังจะครบ90 ปีของประชาธิปไตย เราต้องให้การปฏิวัติรัฐประหารนี่มัน จบไป ผมเปรียบประชาธิปไตยเหมือนต้นไม้ครับ ต้นไม้ต้นนี้ไม่มีทางที่จะออกราก นะครับเติบโตให้เข้มแข็งเป็นร่มเงาให้ประชาชนทุกคนใช้ประโยชน์ได้เลย เพราะมันถูกโค่น มาอยู่เรื่อยๆแล้วก็ปลูกใหม่ถูกโค่นปลูกใหม่ แล้วต้นไม้ประชาธิปไตยมันจะเติบโตได้ยังไงงั้นข้อแรกเลยนะครับการปฏิวัติต้องจบจากนี้ไปทุกคนนะครับอยู่ใต้กติกาและเสมอภาคกันและผมเชื่อว่าความขัดแย้งแตกต่างมันจะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปครับก็ขออนุญาตผมพูดอาจจะตอบคำถามไม่ตรงนักแต่ผมพูดในฐานะนักวิชาการว่าอยากจะเห็น
ครับ
ให้เราดูเหตุการณ์พฤษภาเป็นบทเรียนครับ
ครับ